เนื่องจากมีความอยากกินขนมจีนน้ำยา นี่ อันนี้ใส่ปลาใส่ พริกขี้หนู ใส่กระชาย ใส่ตะไคร้แล้วก็ หอมกระเทียมใบมะกรูดเท่าที่มีในตู้แข็งอะนะคะ แล้วก็มาต้มกับปลาเนาะ ปั่นปืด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 เลยได้น้ำยาประมาณนี้ค่ะ อันนี้อ้ำทำเองอะนะ อ้ำก็แบบแบบสไตล์ น้ำยามโนนะคะ น้ำยามโนเห็นเนื้อไหม นี่ก็ข้นใช้ได้เหมือนกันนะ ก็จะเห็นว่ามี มีปลาแปลกๆ มีแบบมีเส้นมีอะไรเงี้ย คือตะคงตะไคร้ก็ปั่น ปั่นด้วยมูริโน่ตัวเนี้ยค่ะ ที่แบบใช้เครื่องปั่นแบบเนี้ย ปั่นแบบเนี้ยค่ะ เอาเนี่ยลงไปปืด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 อะนะคะ เข้าไปเลยปืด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 จะง่ายมาก ไม่ต้องไปปั่นในเครื่องปั่นเนาะ แล้วอ้ำก็ต้มไปเรื่อยๆ คืออ้ำไม่ได้ใส่กะทินะ คือกะทิอ้ำไม่มีอะ คือแบบน้ำยามโนอะค่ะ ไอ้ที่ฟูๆนี่น่าจะเป็นปลา แล้วก็เป็นมะเขือเทศ แล้วก็เป็นพวกเครื่องแกงต่างๆ ซึ่งอ้ำไม่มีน้ำพริกนะ เพราะว่าจะเปิดตู้ตู้เย็นให้ดูเลยก็ได้ คือ <laughs> ไม่มีอ่ะ มีอย่างเงี้ย มีอย่างเงี้ย ของแช่แข็งอย่างเงี้ย เนี่ยตะไคร้ก็แช่แข็ง อันนี้ก็แช่แข็ง อันนี้ก็แช่แข็งน่ะ คือ คือของแช่แข็งอะ แบบมะเขือเทศเงี้ยก็มาใส่ พริกขี้หนูแช่แข็งเงี้ยก็เอามาใส่ ก็อาจจะไม่เป็นระเบียบหน่อยนะ คือสไตล์มโนแบบอิตาลีอะค่ะ เข้าใจนะคะ มโนแบบอิตาลี <laughs> ไม่ค่อยมีอะไรมากมาย ก็จะแบบ มีเท่าที่กินเนาะ เพราะเราอยู่เมืองนอก ก็จะมีเท่าที่กินอย่างที่เห็นเนี่ยนะคะ เนี่ยเราก็หยิบใส่ลงไป มันก็จะไม่ค่อยเข้มข้นหรอกนะ เพราะว่าอ้ำไม่ได้ใส่กะทิ กะทิอ้ำไม่มีเห็นมันจะเป็นน้ำอย่างเงี้ย เป็นน้ำเลย เนี่ย ดูดิ แต่ก็โอเคค่ะ มันก็เข้มข้นดีก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนะ มันก็หอมดีอะ เพราะว่ามันมีมะเขือเทศ และอ้ำก็ได้นี่มาด้วยใบมะใบโหระพาอิตาลี อันนี้เป็นใบโหระพาอิตาลีนะคะ ใบจะค่อนข้างใหญ่ นะ อันนี้แบบสดมาก เพราะว่ามีเห็นไหมมีรอยรูหนูแทะอะไรอย่างเงี้ยนี่ใบใหญ่นะ ใบใหญ่ แล้วก็หอมนะคะ หอม หอมมาก ส่วนอันนี้นะคะ เป็นสปาเกตตี้แบบมโนเหมือนกัน อ่า ปิดฝาก่อน อันนี้มโนเหมือนกันค่ะ ต้มสปาเกตตี้นะคะ เบอร์หนึ่งก็จะได้เส้นเล็กหน่อย แล้วก็ต้มพร้อมไข่ต้มเลยจะได้อิ่ม โอเค สปาเกตตี้เราพร้อมแล้ว นี่เลยค่ะ อ้ำต้มกับสปาเกตตี้เบอร์หนึ่งนะคะ มันจะได้เส้นเล็กๆ เอาล่ะ เดี๋ยวอ้ำจะใส่จานแล้วนะ อ้ำจะใส่จานให้ดู อ่ะ มือนึงก็ถ่ายไปเนาะ <laughs> พื้นที่เรามีจำกัดแบบว่าเนื่องจากว่าเราหิวแล้วอะนะ เราหิวแล้ว เราหิวแล้วจ้า อ่านะคะ เราก็ใส่สปาเกตตี้มาเนี่ย สไตล์น้องอ้ำไม่ต้องอะไรมาก จริงๆเราต้องแบบ เอาสปาเกตตี้ไปละลาย เอาไปเทก่อนนะ อันนี้ใส่ไปเลย อันนี้แบบอ้ำๆเลยค่ะ แบบสไตล์คนคนอยากกินอ่ะ นะ นี่ อ่ะ อ้ำใส่ลงไป นี่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ดูเหมือนจะกินอร่อยนะ แต่โอเคมันก็แบบ นี่เห็นปะ ก็น่ากินอยู่นะ อ่ะ ใส่น้ำลงไป น้ำจะค่อนข้างจะข้นเหมือนกันนะคะ เหมือนเหมือนจะข้นน่ะ อ่ะ อันนี้อ้ำไม่ได้ อันนี้ที่บอกนะ แต่อันนี้แบบ ง่ายมากอ่ะ เอาแบบที่มีอ่ะ ในตู้เย็นน่ะ ใส่ลงไปเลยจ้า ได้แล้ว อ่ะ เราก็ตกแต่งด้วยใบโหระพาเรานิดหน่อย จุงจิงจุงจิง นี่ค่ะ ได้แล้ว สปาเกตตี้สุดแสนจะน่ากินของฉัน คือ มโนว่าเป็นน้ำยานะคะ ขนมจีนน้ำยา กินได้แล้วจ้า